ทุกท่านสามารถติดตามอ่านนิยายเรื่องปราณจอมคนเหนือพิภพภาคปฐมบทล่วงหน้าได้ที่เพจหรือแอปทันวลัย Read the Right Fiction Lock เด็กดี และกวีบุ๊กหรือสนับสนุนอีบุ๊กได้ที่เมปมาร์เก็ตตามลิงก์ด้านล่าง และฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรากันครับ บทที่ 103 6 มหัศจรรย์เปิดดวงตาที่ 3 หายใจพร้อมๆกันอีกครั้งนะ ยาวๆ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ 3 2 1 สิ้นเสียงนับ ทุกคนก็สูดหายใจเข้าช้าๆ ยาวๆกว่าทุกๆครั้ง สังเกตอาการของเพื่อนฝั่งตรงข้าม จากนั้นก็หายใจออกพร้อมๆกัน ในตอนนี้พลังฌานของทุกคนเคลื่อนที่ผ่านแขนหมุนวนและปรับเปลี่ยนจนเกิดความสมดุล แม้กระทั่งพลังของปราณที่สูงกว่าเพื่อนๆก็เป็นพลังที่เสริมให้พลังฌานของแต่ละคนเพิ่มขึ้นจนรู้สึกได้ ทั้งหมดเบิกตาโต มันเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คล้ายกับว่ามีเส้นพลังขนาดใหญ่ไหลผ่านวงแขนของพวกเขาที่จับมัดกันไว้แน่น ก้อนพลังฌานทั้งหมดหลอมรวมกลายเป็นก้อนเดียวกัน ความรู้สึกวาบวูบเป็นจังหวะอย่างสม่ำเสมอ ท่อนแขนที่มือจับมัดกันไว้นั้นสามารถรับรู้ถึงการเต้นของชีพจร ค่อยๆ ปรับจนกลายเป็นจังหวะเดียวกัน อะไรกันนี่ เป็นพลังฌานที่วิเศษมาก ข้าไม่เคยรู้สึกปลอดโปร่งอย่างนี้มาก่อนเลย องค์ชายเอ่ยขึ้นคนแรก ใบหน้าสดชื่น แววตาดีใจอย่างเห็นได้ชัด ใช่ใช่ข้าก็รู้สึกได้เลย ธีนวัฒน์ทำตาโตห่อปากรับความรู้สึกแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ใช่ เหมือนมีก้อนพลัง วิ่งในแขนของพวกเรา วนเป็นวงกลม ตอนนี้มาอยู่ที่ข้าแล้ว บุปผามองหน้าองค์ชายแล้วยิ้มดีใจกับประสบการณ์ใหม่ จากแขนของเจ้ากำลังเลื่อนมาที่แขนของข้าอย่างช้าๆ ปราณเอ่ยพูดบ้าง แล้วหันไปมองหงนรา เจ้าเตรียมรับมันไป หงนราพยักหน้าแล้วยิ้ม มันมาที่ข้าแล้ว จากนั้นก็มองที่ธีนวัฒน์อีกครั้ง พลังฌานของทั้งหกผสมผสานจนกลายเป็นหนึ่งเดียว จากนั้นก็ฝึกการควบคุมใช้ความรู้สึกเหวี่ยงให้แรงมากขึ้นและเร็วขึ้น เสียงพูดคุยกันอย่างสนุกสนานพร้อมเสียงหัวเราะ เขตขามองจอเนตรวงจรและหัวเราะอย่างมีความสุข บ้าไปแล้วไอ้เจ้าเด็กพวกนี้ ทำเรื่องพิเรนพิเรนผิดตำรา แต่มันก็เข้าท่าดีแฮะ เขตขามท่าทางครุ่นคิด เห็นเด็กๆเล่นแบบนี้ก็มีความรู้สึกอยากจะแนะนำอะไรบางอย่าง แต่ก็คิดว่าปล่อยให้เด็กๆได้ฝึกกันไปก่อน หมดเวลาค่อยแนะนำก็ยังไม่สาย คราวนี้ปราณบอกให้ลองกระจายพลังฌานให้ทั่วๆกัน โดยใช้ความรู้สึกจากการสัมผัส จนเกิดความรู้สึกอบอุ่นเท่ากันเป็นหนึ่งเดียว เพียงเวลาไม่นานก็สามารถกระจายพลังจนเท่าๆกันทุกคน ยอดเยี่ยมมากเลย ไม่เคยคิดว่าจะสามารถกระจายพลังฌานยุทธได้แบบนี้ด้วย พวกเจ้ารู้สึกว่าพลังเพิ่มขึ้นกันบ้างไหมล่ะ ปราณเอ่ยถามทุกคน ทุกคนก็พยักหน้ามีรอยยิ้ม แต่ว่าพลังฌานของข้าจะด้อยลงนิดนึง ทุกคนมองปราณแสดงสีหน้าไม่ดีแต่ปราณกลับอธิบายด้วยอารมณ์ดีว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะพลังฌานถูกเฉลี่ยให้เท่าๆกันทุกคนและโชคดีที่ทุกคนบรรลุลหุยุทธพร้อมกันจึงสามารถผสมผสานพลังแบบนี้ได้แม้ว่าตัวของเขาจะมีพลังฌานที่มากกว่าก็ตามแต่จำนวนพลังฌานที่ใกล้เคียงกันมีถึง5ก้อนดังนั้นการกระจายพลังฌานให้เท่าๆกันนั้นจึงทำให้ทุกคนมีพลังฌานเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยส่วนของปราณก็ลดลงนิดหน่อยเมื่อได้ยินเช่นนั้นทุกคนก็พยักหน้าด้วยความเข้าใจ มีอีกอย่างหนึ่งนะที่ข้าอยากจะทดลองคือเปิดดวงตาที่3พร้อมๆกันข้าคิดว่าเมื่อพลังฌานสามารถเฉลี่ยให้เท่าๆกันได้แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากที่จะเปิดดวงตาที่3ซึ่งพลังของพวกเราจะช่วยหนุนกันและกันเพียงแต่ว่าต้องใจเย็นๆเพิ่มพลังขึ้นไปพร้อมๆกัน แม้จะเป็นความคิดที่แทบเป็นไปไม่ได้แต่ทั้ง6ก็พยักหน้าเห็นด้วยเมื่อสำเร็จนอกตำราได้อย่างหนึ่งทำไมจะไม่ลองอีกสักอย่างหนึ่งรอยยิ้มสดใสเป็นประกายไม่มีความหวาดกลัวใดๆเด็กๆทั้ง6กำลังเล่นกับพลังฌานยุทธที่เป็นเสมือนอาวุธประจำกายของแต่ละคนแต่เด็กๆทั้ง6กลับทำเป็นเรื่องสนุกสนานโดยเฉพาะปราณมีประสบการณ์ในการเปิดดวงตาที่3อย่างถาวรสามารถสั่งได้ตามใจปรารถนาจึงยิ่งเป็นการง่ายที่จะแนะนำให้ทุกคนทำตามในการเปิดอาชนะจักระโดยพร้อมเพรียงกันยิ่งในตอนนี้การหายใจของทั้ง6ไม่มีความรู้สึกเหนื่อยล้าอีกต่อไปพวกเขาแทบจะลืมไปแล้วว่ากำลังฝึกอยู่ในชั้นจาตุมที่บรรยากาศไม่ปกติแต่การหายใจกลับโล่งสบายเหมือนคุยกันอยู่บนพื้นดินตามปกติซึ่งอาจจะเป็นเพราะความดีใจในการฝึกฝนแบบใหม่ที่ปราณคิดค้นขึ้นมานั่นเอง ทำให้จิตใจของทั้งหมดจดจ่อมุ่งมั่นกับพลังฌานมากกว่าบรรยากาศของชั้นจาตุมข้าคิดว่าการฝึกเปิดจักระน่าจะฝึกที่พื้นมากกว่านั่งเก้าอี้นะ ปราณแนะนำทุกคนพยักหน้าแล้วลุกขึ้นยืนพร้อมกันจับกระชับวงแขนให้แน่นขึ้นจนเป็นวงขนาดเล็กลงแล้วก็ค่อยนั่งสมาธิธรรมดากับพื้นอย่างช้าๆทีละคนโดยไม่ปล่อยมือซึ่งก็สามารถทำได้เป็นอย่างดี จากนั้นปราณก็ค่อยๆบอกขั้นตอนอย่างช้าๆตั้งแต่การเดินพลังฌานสู่กระดูกก้นกบอีกรอบแล้วก็ค่อยลั่นพลังผ่านแนวกระดูกสันหลังซึ่งในครั้งนี้การบอกของปราณทำให้พลังทั้งหมดเคลื่อนที่ในระดับเดียวกันจนทั้งหกรู้สึกเหมือนกับเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริงพลังฌานเริ่มก่อตัวกลายเป็นพลังลมปราณค่อยๆพุ่งขึ้นสู่ศีรษะ ปราณบอกให้ทุกคนเพ่งกระแสจิตมาที่ระหว่างคิ้วให้พวกเราใช้ความรู้สึกการมองระหว่างคิ้วโดยมองจากในร่างกายออกไปภายนอกใช้จุดระหว่างคิ้วเพ่งมองออกไปคิดเสียว่านี่คือดวงตาที่3เสียงอื้อขานรับโดยพร้อมเพรียงกันทุกๆคนค่อยๆทำอย่างช้าๆตลอดช่วงเวลานี้ใช้เวลานานเพราะพลังจิตของแต่ละคนแตกต่างกันมากอยู่แต่ทุกคนก็ใจเย็นรอที่จะขยับไปพร้อมๆกันบุปผาที่ดูเหมือนเธอจะช้าที่สุดแต่เพราะพลังของเธอที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เธอสามารถขยับขึ้นมาจนทันเพื่อนๆทุกคนรับรู้ความรู้สึกได้เหมือนกันต่างพยักหน้าเปล่งเสียงอือโดยพร้อมเพรียงกันอีกครั้ง ปราณค่อยๆพูดเพื่อให้ทุกคนใส่ความรู้สึกในระหว่างที่คิ้วทั้งสองอย่างเต็มที่ให้ความรู้สึกว่าเรากำลังจะเจาะทะลุหน้าผากออกมาพลังของเรากำลังเจาะหน้าผากออกมาอย่างช้าๆมีแสงสว่างค่อยๆปรากฏขึ้นตรงระหว่างคิ้ว ในเวลานี้ทุกคนขมวดคิ้วเหงื่อกาฬแตกพลั่กท่อนแขนและฝ่ามือของทุกคนชุ่มด้วยเหงื่อแต่ยังคงกระชับกันแน่น คอขวดปราณตะโกนบอกทุกคนทุกคนก็รู้สึกเช่นเดียวกับที่ปราณบอก เร่งพลังเจาะให้ทะลุเลยปล่อยให้เต็มที่ฉับพลันก็เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่คาดคิดพลังของทั้งห้าพุ่งเป้ามาที่ระหว่างคิ้วโดยพร้อมเพรียงกัน ปรากฏลำแสงสีทองสว่างไสวพุ่งออกมาจากบริเวณหว่างคิ้วทั้ง5คนแล้วแผ่กระจายจนสว่างจ้าทั้งห้องแม้แต่จอเนตรวงจรที่เขตขามนั่งมองอยู่ยังส่องแสงจ้าเข้ามาจนเขตขามต้องยกแขนขึ้นบังแสงสว่างไสวราวกับจ้องมองพระอาทิตย์ก็ไม่ปาน อะไรของเจ้าเด็กพวกนี้เด็กเนี่ย แสงสว่างไสวเจิดจ้าจนข้าแสบตาไปหมดแล้ว โอ้ยทำไมแสงถึงได้สว่างแบบนี้นะ เกิดมายังไม่เคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนเจ้าเด็กปราณช่างเปิดหูเปิดตาข้าเสียจริง ถึงแม้ว่าจะบ่นแต่ก็มีรอยยิ้มถูกอกถูกใจ เด็กทั้งหกราวกับตกอยู่ในห้วงนิมิตตอนนี้ทั้งหกลืมตาแล้วหันมองหน้ากันพวกเขาอยู่ท่ามกลางแสงทองสว่างไสวแบบเดียวกันกับที่ปราณเห็นในครั้งแรก นี่เราอยู่ที่ไหนกันนากินหามองรอบๆมือยังจับอยู่ที่แขนของบุปผาและมุจลิน ทุกคนก็มองก็เห็นว่าพวกเขายังเกาะแขนกันตามเดิมแต่บรรยากาศเปลี่ยนไป เจ้าทั้งหก คือผู้ที่องค์การสวรรค์ได้เลือกแล้ว เจ้าทำดีมากปราณ เสียงก้องกังวานทรงพลังมีอำนาจเอ่ยขึ้นเนิบช้าเด็กทั้งหกคนขนแขนลุกเกลียวต่างหันมองตามที่มาของเสียงแต่ไม่เจอใคร นี่คือเรื่องราวของพวกเจ้าทั้งหกคน เก็บไว้ให้รู้กันเพียงเท่านี้ จงผ่านทุกการทดสอบให้ได้ เจ้าทั้งหกคือผู้ที่องค์การสวรรค์ได้เลือกแล้ว สิ้นเสียงกังวานนั้นแสงสีทองก็ค่อยๆจางลงและหายไปในที่สุดทั้งหกคนยังคงหลับตาอยู่ที่เดิมแต่เขามองหน้ากันและกันทั้งๆที่ต่างรู้ว่าทุกคนยังหลับตาอยู่ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเรากัน หงราเอ่ยถามเป็นคนแรก พวกเราเปิดดวงตาที่สามโดยพร้อมเพรียงกันแล้วปราณพูดบ้างและเพิ่งจะสังเกตว่าเขาสนทนากันโดยใช้พลังจิตปากไม่ได้ขยับเลย ข้าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนอธิบายไม่ถูกเลยธีนวัฒน์ส่งเสียงดีใจ ถ้าท่านปู่ของข้ารู้ว่าทำแบบนี้ได้คงต้องดีใจแน่ๆบุปผาก็พูดด้วยความดีใจเช่นกัน อย่าว่าแต่เจ้าเลย ท่านพ่อกับท่านแม่ของข้าสองคนก็จะต้องดีใจไม่น้อยเช่นกัน นาคินก็เอ่ยบอกบ้าง ฮ่าฮ่าดีใจจัง คุยแบบนี้ไม่ต้องอ้าปาก คงถูกใจเจ้าแน่ๆใช่ไหมคุณหนูเทียนของข้าฮ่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 ามุจลินยังไม่วายแซวธินวัฒน์ผ่านทางพลังจิตทำเอาทุกคนหัวเราะลั่น หลังจากที่แสงสีทองนั้นจางหายไปเขตขามก็จ้องมองจอ เด็กทั้งหกยังนั่งนิ่งไม่ขยับมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจู่ๆก็นิ่งกันหมด พลางขมวดคิ้วเพราะเขาเองก็ยังไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนจึงไม่สามารถเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่าตอนนี้ เราทั้งหกคน เปิดดวงตาที่สามได้แล้วแต่พวกเจ้าอาจจะยังควบคุมการเปิดปิดไม่ได้อย่างใจถ้าเห็นอะไรประหลาดๆก็อย่าตกใจนะ นึกถึงตอนที่ข้าพูดเพ้อเจ้ออยู่คนเดียวนั่นแหละ ฮ่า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  แล้วก็เก็บไว้รู้กันเพียงหกคน เราไม่จำเป็นต้องบอกใครว่าเราเปิดดวงตาที่สามได้แล้ว ทุกคนตอบพร้อมกัน จากนั้นจึงลืมตาปกติขึ้นแล้วถอนหายใจนิ่งเงียบมองหน้ากัน แล้วคลายพลังฌานเก็บสู่ร่างกายและหัวเราะลั่นด้วยความสนุกสนานทำเอาคนที่จ้องมองหน้าจอขมวดคิ้วหนักขึ้นกว่าเดิม มีอีกหลายเรื่องที่ข้ายังไม่ได้บอกพวกเจ้า แต่ข้าว่าถึงตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะ ไว้เรากลับไปคุยกันที่หอพักดีกว่า ที่นั่นจะปลอดภัยที่สุด ปราณพูดค่อยๆ ทุกคนพยักหน้า อย่างน้อยๆวันนี้พวกเขาก็สามารถเปิดดวงตาที่3ได้เป็นผลสำเร็จ แต่ต้องเก็บความดีใจเอาไว้ ต่างทำตามที่ปราณบอกทุกประการ ทั้ง6ฝึกฝนกันในวันนี้ทำให้เขาเข้าใจถึงความเป็นหนึ่งเดียว จากพลังฌานทั้ง6ลูกที่สามารถล้อมเข้าด้วยกันได้อย่างไม่น่าเชื่อ วันนี้เราเหนื่อยกันพอสมควรข้าว่าเราไปพักกันก่อนดีกว่า องค์ชายเสนอความเห็น เทียนทวัฒน์สนับสนุนเต็มที่ พลางบอกว่าอยากอาบน้ำแล้ว เลยโดนองค์หญิงดุอีกดอกทำเอาหน้าเสียแล้วก็หัวเราะกันทำยังไงได้ล่ะ วันนี้ก็วันพักผ่อน มีตลาดนัด แต่เราดันมาฝึกกัน ท่านผู้อาวุโสคะ พวกเราฝึกพอแล้วค่ะ หงนราเอ่ยพูดลอยๆ พลันใบหน้าปลายุทธเขตขามก็ปรากฏขึ้น แม่เจ้าหนูหงนรา ต้องเป็นเจ้าที่เรียกถึงข้าอยู่เรื่อยสินะ <laughs> สิ้นเสียงเขตขาม ผนังห้องก็ถูกยกขึ้นและหมุนคว้างกลางอากาศหายไปในบัดดล ท่านผู้อาวุโสมองหน้าเด็กทั้งหกด้วยใบหน้าชื่นชม ข้าไม่รู้จะบอกอะไรพวกเจ้าดี พอเห็นพวกเจ้าฝึกกันแล้ว ก็ให้ประหลาดดีแท้ เจ้าช่างคิดวิธีฝึกฝนได้พิสดารล้ำลึกจริงๆนะเจ้าปราณข้าก็แค่เดาว่ามันน่าจะทำได้นะครับ แล้วอีกอย่างเพื่อนของข้าก็มีระดับระหุยุทธที่แทบจะใกล้เคียงกันแล้ว น่าจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าหลอมรวมพลังฌานเข้าด้วยกันได้ เมื่อผู้อาวุโสได้ยินคำยืนยันดังนั้น ก็นิ่งอึ้งและคิดไม่ถึง บ้านะ เมื่อกี้ที่เจ้าทำนี่ มันหลอมพลังฌานยุทธจริงๆเหรอ ใช่ครับ หลอมรวมพลังฌานยุทธมีอะไรแนะนำข้าเพิ่มเติมไหมครับ หรือว่ามัน ปราณกำลังจะพูดว่าผิดจากตำรา แต่ก็อ้า จนเขตขามต้องพูดออกมาเอง เฮ้อใช่ มันผิดจากตำรา ผิดอย่างมาก และก็รุนแรงด้วย เพราะไม่มีการบัญญัติให้ฝึกในวิธีนี้ แล้วก็ไม่มีใครคิดไปเล่นแบบเจ้า สีหน้าของผู้อาวุโสดุดันจริงจัง ท่าทางไม่สบอารมณ์ทำเอาเด็กๆรู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้ เขตขามองหน้าทุกคนแล้วเอ่ยเสียงเอ็นดู ผิดจากตำราก็จริง แต่สามารถทำได้ดีกว่าตำรา ข้าชอบนะ ชอบความประหลาดของพวกเจ้าจริงๆ เจ้าหกมหัศจรรย์แห่งมหานภาลัย ช่างเป็นชื่อที่เหมาะสมกับพวกเจ้าโดยประการทั้งปวง เขตขามเผยรอยยิ้มและพยักหน้าด้วยความชอบใจ ทั้งชีวิตของเขาเห็นการฝึกฝนของผู้คนเป็นหมื่นเป็นแสนครั้ง จะมีแค่เพียงครั้งนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่เห็นการฝึกสุดพิลึกพิลั่นแต่ผลลัพธ์กลับออกมาได้ดีเกินคาด รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเด็กๆแล้วกระโดดโลดเต้นกันยกใหญ่ ว่าแต่พวกเจ้าฝึกอะไรกันหรือ บทที่104ปริศนาที่ถูกเฉลย ก็ฝึกหลอมรวมพลังฌานแบบที่ท่านเห็นไงล่ะครับ ปราณพูดความจริงแต่เป็นความจริงเพียงครึ่งเดียวปราณไม่ต้องการให้ใครรู้แม้แต่ท่านผู้อาวุโสเขตขามจะสามารถอ่านใจเขาออกแต่นั่นมันคือความทรงจำก่อนหน้าที่ปราณจะเข้ามาฝึกส่วนวันนี้นั้นเป็นความทรงจำของใหม่ปราณจึงยืนห่างๆเขตขามผู้อาวุโสจึงไม่สามารถคว้าจับหรือสัมผัสตัวของปราณและเพื่อนๆได้เมื่อได้เวลาปราณและเพื่อนๆจึงลาปราณยุทธเขตขามโดยไม่ลืมที่จะชำระค่าใช้ห้องฝึกคนละ20กระสาบแล้วใช้การเคลื่อนย้ายในพริบตาโดยคราวนี้ให้บุภาได้ทดลองใช้พลังบ้างซึ่งเธอก็สามารถทำได้ไม่ยากแม้ตอนแรกๆเธอจะตื่นเต้นสักหน่อยเพราะเป็นนักฌานยุทธโอสถที่ถูกฝึกข้ามสายจนกลายเป็นฝ่ายต่อสู้ไปโดยปริยายนั่นจึงทำให้บุภากลายเป็นนักฌานยุทธที่มีความสามารถมากกว่าธรรมดาเพราะเธอเรียนรู้ทั้งสองฝ่ายบุภาจึงกลายเป็นกำลังสำคัญของหกมหัศจรรย์ทั้งต่อสู้และฟื้นฟูซึ่งไม่สามารถพบเจอได้ง่ายๆระหว่างทางที่เดินออกมาจากหอฝึกฌานยุทธนั้นปราณได้เสนอว่ามีสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนแต่ให้ไปดูได้ด้วยตาของตัวเองดีกว่าเขาจึงเดินนำทุกคนไปยังสวนพฤกษศาสตร์ทั้งห้าต่างสงสัยว่าปราณพามาที่นี่ทำไม ปราณเดินนำเข้ามายังห้องเรียนที่ว่างเปล่ามีแต่ความร่มครึ้มของพันไม้นานาชนิดพอเข้ามาในสวนพฤกษศาสตร์ที่มีอากาศสดชื่นทั้งห้ากระสูดอากาศบริสุทธิ์เหล่านั้นอย่างเต็มที่จนรู้สึกว่าสูดหายใจได้ยาวนานมากขึ้นพลังฌานในร่างกายที่กำลังหมุนเวียนรุนแรงผสมกับอากาศอันบริสุทธิ์จำนวนมากนั้นก่อให้เกิดความกระปรี้กระเปร่าขึ้นในทันทีทั้งห้าต่างมองหน้าและยิ้มให้กันต่างรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่านี่เป็นผลจากการฝึกบรรลุระดับลหุยุทธและการฝึกในชั้นจาตุม ในขณะที่ปราณมองเพื่อนๆทั้งห้าและยิ้มด้วยความดีใจนั้นก่อนที่จะเริ่มตั้งประเด็น ปราณก็เอ่ยถาม พวกเจ้าจำได้ไหม วันนั้นที่เรียนกับอาจารย์ยุทธรัศมีแล้วข้าถามถึงต้นสังกรณีตรีชวา ปราณมองหน้าทุกคนแล้วให้ล้อมวงเข้ามาใกล้ๆเขาไม่อยากจะพูดดังเพราะไม่รู้ว่าจะมีใครแอบฟังอยู่หรือไม่ทุกคนพยักหน้าบุปผาได้กับดีดนิ้วใช่เลยวันนั้นข้ายังงงมากว่าปราณรู้จักสมุนไพรสองชนิดนี้ได้ยังไงแทบจะเป็นสมุนไพรในตำนานแล้วนะไม่มีใครพูดถึงเลย เทียนทวัฒน์จึงเสริมขึ้นบ้างโดยใบหน้าสงสัย ยิ่งเจ้าอ้างว่าได้เห็นคนพูดกันในตลาดพวกเราไปตลาดกันที่ไหนเล่าเจ้าฝึกพลังหมัดอินทรีย์อยู่ที่บ้านส่วนข้าก็อยู่ที่บ้านของท่านป้า ฮ่าฮ่าก็ใช่นะสิไม่มีใครพูดเท่านั้นแหละแต่ว่าข้าไดินจากที่นี่ ปราณชี้ไปยังต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ฮะ ทั้งห้าอุทานขึ้นพร้อมกันสีหน้าแสดงความตกใจ ไม่ต้องตกใจอะไรกันนักหนาหรอกเดี๋ยวพวกเจ้าก็จะรู้ว่าข้ารู้อะไรยังไง ลองเปิดผนึกดวงตาที่สามสิ พอปราณพูดจบทั้งห้าก็หลับตาแล้วเพ่งพลังฌานมาระหว่างคิ้ว เพียงเวลาไม่นานดวงตาที่สามก็เปิดขึ้นทั้งห้าลืมตาปกติแต่แล้วก็ตกใจยืนหันหลังชนกันล้อมเป็นวงกลมเฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมที่นี่มีคนอยู่ด้วยเทียนพัฒน์เป็นคนแรกที่เอ่ยออกมาเสียงสั่นด้วยความตกใจฮะ ท่านเป็นใครกันมีการโค้งให้ข้าด้วยอ่ะ องค์หญิงมุจลินคว้าแขนธีนวัฒน์คล้องไว้แน่นในขณะที่องค์ชายนาคินมองไปรอบๆหายใจยาวแล้วโค้งให้กับบุคคลที่เห็นซึ่งบุคคลเหล่านั้นก็โค้งตอบองค์ชายส่วนหงนราจับมือกับบุปผาแน่นไม่ปริปากพูดอะไรเพราะมันเกินกว่าที่เธอสองคนจะคาดคิดการเปิดตาที่สามกลายเป็นการทำให้เธอเจอกับวิญญาณเร่ร่อนทั้งสองมองหน้ากันแล้วก็ชับหาเพื่อนๆ เอาละเอาละไม่ต้องตกใจกันหรอกพวกเขาไม่ทำอะไรเราหรอกเราเห็นมิติซ้อนทับ มิติซ้อนทับเหรอถามปลาโดยพร้อมเพรียงกันอีกครั้งใช่แล้วการเปิดดวงตาที่3ได้พวกเราจะเห็นมิติซ้อนทับหรือมิติคู่ขนานที่คนทั่วไปมองไม่เห็น ทีนี้พวกเจ้ารู้แล้วหรือยังว่าข้าเห็นอะไร ข้าไม่ได้เพ้อหรือมีอาการไข้กลับนะแต่ที่ข้าเห็นก็เห็นพวกเขานี่แหละยังโชคดีที่วันนี้เจ้าเห็นคนปกติคราวที่แล้วข้าเจอพวกเร่ร่อนจริงๆบางคนก็ขาดครึ่งตัวเงยหงนราอุทานสีหน้าเธอเริ่มขยะแขยงแล้วพวกเราจะเห็นแบบนี้ตลอดไปเลยหรือไงกัน ทุกคนส่งเสียงอือกับคำถามของหงนาราแล้วจ้องมองบุคคลต่างมิติที่เดินไปมาในร่างโปร่งแสงทะลุวัตถุต่างๆไปจนหมดมีเพียงบางคนเท่านั้นที่สนใจเด็กๆทั้ง5คนปราณเดินมาที่ต้นไม้ใหญ่เพื่อนๆเดินเกาะกลุ่มตามหลังปราณมาติดๆยังรับไม่ค่อยได้กับมิติซ้อนทับ ใบหน้าเด็กน้อยคนนั้นยังคงอยู่ในต้นไม้เช่นเดิมแล้วกล่าวทักทายปราณช้าๆด้วยน้ำเสียงทรมานท่านผู้ถูกเลือกท่านหาต้นสังกรณีตีชวามาได้หรือยังขอรับ คราวนี้ทุกคนได้ยินพร้อมกันชัดเจนคลายคำตอบทั้งมวลของปราณโดยเรียบร้อยปราณเห็นว่าวันนี้สะดวกไม่มีใครมาวุ่นวายเขาจะนั่งลงกับพื้นเพื่อนๆก็นั่งตามหันมองไปมาแล้วก็มองความพิศวงของมนุษย์ที่ถูกฝังร่างอยู่ในต้นไม้ปราณจึงได้ถามรายละเอียดเด็กชายในต้นไม้จึงเล่าให้ฟังอย่างช้าๆเมื่อยุคที่กำลังก่อสร้างโรงเรียนมหานภาลัยนั้นมีคนงานจำนวนมากต้องเสียชีวิตให้กับการก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่สมัยนั้นยังไม่มีสำนักคณิตสัจพจน์คำนวณรายละเอียดและความสมดุลในการก่อสร้างทำให้คนงานจำนวนมากต้องเสียชีวิตลงและเพื่อให้ง่ายและการก่อสร้างที่รวดเร็วจึงฝังร่างผู้เสียชีวิตไปในคราวเดียวกัน ทำให้บางดวงจิตที่ผูกพันกับโรงเรียนไม่ได้ไปจุติเสียทีต้นสังกรณีตรีชวาที่บอกนั้นถ้าถูกปรุงโดยผู้ถูกเลือกแล้วให้พลังฌานห่อหุ้มพื้นที่ทั้งหมดก็จะสามารถทำให้วิญญาณเหล่านี้สามารถไปจุติได้ เด็กที่ฝังในต้นไม้เป็นเพราะเขามีพลังฌานยุทธมากกว่าคนอื่นจึงทำปฏิกิริยากับเมล็ดพันธุ์พืชแล้วหลอมรวมเข้าด้วยกันจนเติบโตพร้อมกับต้นไม้แม้มันจะทรมานอยู่บ้างแต่ก็ชินชากับมันเสียแล้ว ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าต้นไม้ต้นนี้ก็มีอายุกว่าพันปีอย่างนั้นหรือ ปราณถามด้วยความพิศวงเด็กในต้นไม้พยักหน้า ไม่เป็นไรนะข้าจะช่วยพวกเจ้าเอง เสียงบุปผาพูดขึ้นใบหน้าของเธอดูเศร้าสร้อยยิ่งได้ยินเรื่องร่างของผู้เสียชีวิตที่ถูกฝังก็ยิ่งเศร้าใจข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมหน้าแรกของหนังสือกว่าจะเป็นมหานภาลัยจึงมีประโยคที่ว่าขออุทิศหนังสือเล่มนี้กับบรรพบุรุษและผู้เสียสละทั้งหลายต่างกับหนังสืออื่นๆทั่วไปเพราะเหตุแบบนี้นี่เองจากนั้นปราณจึงลุกขึ้นยืนแล้วแสดงการโค้งคำนับทั้งสี่ทิศเพื่อนๆเห็นแบบนั้นความหวาดกลัวก็ทลายไปสิ้นจ้องมองบุคคลโปร่งแสงทั้งหลายแล้วโค้งคำนับตามปราณ ข้าขอบคุณทุกๆท่านที่เสียสละร่างกายและจิตวิญญาณเพื่อสร้างโรงเรียนมหานภาลัยให้กับนักชาญยุทธได้เล่าเรียนข้ากับเพื่อนๆจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยพวกท่านไปจุติให้ได้ ทันทีที่ปราณพูดจบบุคคลโปร่งแสงทั้งหลายก็ก้มลงคุกเข่าให้กับหกมหัศจรรย์พร้อมพูดด้วยเสียงอันดังจนทำเอาทั้งหกคนลุกซู่เพราะเป็นเสียงก้องกังวานที่ตรงเข้าไปยังโสตประสาทการได้ยินไม่ใช่แก่การได้ยินเพียงผิวเผินเท่านั้น นี่คือพลังจิตวิญญาณที่ส่งผ่านให้แก่คนทั้งหกขอบคุณท่านผู้ถูกเลือก อะไรที่พวกเราสามารถช่วยท่านไม่ว่าที่ไหนเราจะไปช่วยเหลือพวกท่านในทุกๆแห่งหน เมื่อสิ้นเสียงพูดร่างโปร่งแสงเหล่านั้นค่อยๆล้อมรวมกลายเป็นออร่าสีขาวขนาดมหึมาเข้าห่อหุ้มร่างของทั้งหกเอาไว้แล้วก็ค่อยจางหายไปพร้อมกับดวงตาทั้งสามของทั้งหกที่ถูกปิดลงทุกคนถอนหายใจยาวแล้วทรุดนั่งด้วยความเหนื่อยอ่อน ไม่น่าเชื่อเรื่องแบบนี้จะมีอยู่จริงๆด้วยหงนราปาดเหงื่อแล้วหันมองปราณเธอเข้าใจการเพ้อของปราณโดยตลอดแล้ว แค่เราเปิดดวงตาที่สามได้ก็พบเจอเรื่องมหัศจรรย์ทันทีข้าไม่รู้จะอธิบายยังไงนี่มันมากกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีกนะ บุปผาเอ่ยเสียงสั่นมันเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเธอมาก ถ้าข้าไม่รู้จักพวกเจ้าป่านนี้ข้าก็คงเป็นเพียงนักชาญยุทธโอสถทั่วๆไปอย่างแน่นอนคงไม่มีโอกาสได้เห็นอะไรแบบนี้แน่ๆ องค์ชายมองหน้าบุปผาแล้วเอ่ยด้วยความเป็นห่วง ต่อจากนี้ข้าไม่อยากได้ยินเจ้าด้อยค่าตัวเองอีกแล้วนะเราคือเพื่อนกันเจ้าก็เห็นแล้วว่าพวกเราไม่ทิ้งกันแล้วจะมาบ่นน้อยใจอยู่ทำไมเจ้ายิ่งต้องสร้างความเชื่อมั่นสร้างชื่อเสียงของนักชาญยุทธโอสถให้ผู้คนรู้จัก แล้วข้าก็เชื่อแน่ว่าเจ้าทำได้บุปผา องค์ชายพูดหนักแน่นจับมือบุปผาและบีบเบาๆเธอมองหน้าองค์ชายและเพื่อนๆทุกคนยิ้มให้ด้วยความดีใจ ก็ได้ข้าสัญญาต่อไปจะไม่ด้อยค่าตัวเองอีกแล้วมิเช่นนั้นข้าก็คงจะเป็นหกมหัศจรรย์ไม่ได้ ว่าแต่พวกเรามีภารกิจใหม่อีกแล้ว นั่นคือต้องตามหาต้นสังกรณีตรีชวา ปราณเอ่ยเสียงหนักแน่น แสงอาทิตย์ยามอัสดงเริ่มปรากฏพิมลพัฒน์ปรากฏตัวขึ้นพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดขาวของโรงเรียนหนึ่งคนที่รูปร่างใกล้เคียงกับท่านลุงเธอลวงมาเพื่อเป็นเพื่อนโดยบอกว่าลืมของไว้ที่หอสำนึกตนให้ช่วยพาเธอมาด้วยเพราะเธอเป็นนักเรียนไม่ได้รับอนุญาตให้มาบริเวณหอสำนึกตนเพียงลำพังซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้ใจดีก็กำลังเปลี่ยนเวรพอดี พิมลพัฒน์ยิ้มดีใจแต่ในใจก็หวาดกลัวนี่ข้าต้องฆ่าคนอีกแล้วหรือ แม้จะรู้ว่าเป็นสิ่งผิดแต่ก็ก้าวเข้ามาแล้วก็ต้องเดินทางต่อไป เมื่อมาถึงหอสำนึกตนเจ้าหน้าที่ก็บอกทหารยามว่าพิมลพัฒน์นั้นลืมสิ่งของเอาไว้ทหารยามถามเธอว่าลืมอะไรจะเข้าไปเอาให้แต่พิมลพัฒน์ก็จะเข้าไปให้ได้ด้วยตัวเอง เธอนะท่านพี่ของสำคัญของข้าให้ใครแตะต้องไม่ได้ด้วยมันอันตรายจริงๆ พิมลพัฒน์ส่งสายตาเศร้าสร้อยอ้อนวอนขอเข้าไปภายในไม่ได้ยังไงข้าก็ให้เจ้าเข้าไปข้างในไม่ได้ตราบใดที่ไม่มีหนังสืออนุญาต ข้าให้เจ้าเข้าไปไม่ได้มันเป็นกฎ ท่านลุงที่อยู่ข้างๆก็กระจับหอกในท่าเตรียมพร้อมเพื่อนทหารยามไม่ทันระวังตัวเพราะคิดว่าเตรียมจะป้องกันจึงโดนหอกแหลมแทงอย่างแรงจนเสียหลักล้มกลิ้งร้องโอดโอยแล้วก็ปลดปล่อยพลังฌานพุ่งเข้าหาเสกในชุดทหารยามทันทีในขณะที่เจ้าหน้าที่ผู้หวังดีของโรงเรียนเห็นเช่นนั้นก็ทำหน้าเลิกลักคิดไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ในหอสำนึกตนได้ เจ้า ฆ่าคนพอหันหลังกำลังจะออกตัววิ่งก็ถูกออร่ามรกตเพลิงของพิมรพัฒน์ซัดเข้าไปเต็มๆจนถลาหน้าทิ่มพอลุกขึ้นมาได้ก็ปลดปล่อยพลังฌานเพื่อรอดพ้นจากความตายทันทีที่พิมรพัฒน์เห็นเช่นนั้นเธอก็ร่ายเวทเรียกปีศาจกินฌานเบาๆแค่พอได้ยินพลันก็ปรากฏร่างปีศาจกินฌานขึ้นมามันลอยขึ้นสูงไม่เห็นเหยื่อทั้งสองก็พุ่งเข้าหาเจ้าหน้าที่โรงเรียนเพราะอยู่ใกล้เธอที่สุดมันดูดพลังฌานจนเจ้าหน้าที่ร้องโอดโอยในขณะที่ไม่มีใครเห็นตัวของปีศาจกินฌาน เสกยืนตั้งท่าส่วนทหารยามอีกคนก็ไม่กลัวอะไรแล้วต่อให้เป็นปีศาจกินฌานเพราะเขามองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นนอกจากความตายของเพื่อนทหารยามที่คิดไม่ซื่อกับเขา ทหารยามคนนั้นพุ่งเข้าหาเสกและตวัดหอกเข้าใส่พันปีศาจกินฌานก็ทะยานมาดูดพลังฌานอย่างรวดเร็วพลังฌานยุทธของทหารยามถูกดูดจากทางหัวเสกเห็นออร่าที่ห่อหุ้มร่างของทหารยามถูกแรงลมดูดหายขึ้นไปในอากาศก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะนี่คือสิ่งที่เขาเจอมาแล้วจึงรีบปิดผนึกพลังฌานในทันทีแล้วถอนหายใจยาวปีศาจกินฌานส่งเสียงกรีดร้องแหบแห้งอย่างดีใจลอยวนสลับดูดพลังฌานจากคนทั้งคู่ท่ามกลางสายตาของพิมรพัฒน์ที่มองตามการเหินร่อนของมันในขณะที่เสกก็ยืนงงมองดูพิมรพัฒน์ด้วยความไม่เข้าใจเจ้าไม่กลัวเหรอ ยืนมองอะไรกันนั่นเสกถามด้วยเสียงสั่นเทาจำความทรมานที่พลังฌานยุทธค่อยๆถูกดูดกลืนออกไปอย่างช้าๆด้วยความทรมานปีศาจกินฌานไงท่านลุงถ้าไม่ปลดปล่อยพลังฌานก็ไม่โดนมันจัดการนะ พิมรพัฒน์เอ่ยบอกโดยสายตายังมองการโฉบกินพลังฌานของมันด้วยรอยยิ้มชอบใจเพราะเธอเองรู้สึกว่าในร่างกายมีก้อนพลังฌานเพิ่มขึ้นนิดหน่อย มันรู้สึกดีแบบนี้ยังหรือนี่ครั้งที่แล้วข้ายังตื่นๆแต่คราวนี้ข้ารับรู้เต็มที่แล้วดูดกลืนเข้าไปเจ้าปีศาจน้อยของข้า เสกไม่เอ่ยอะไรต่อเพราะเห็นท่าทางอันแสนทรมานของชายทั้งคู่พร้อมเสียงร้องครวญครางขอร้องชีวิตให้พิมรพัฒน์ช่วยเหลือซึ่งเธอก็ยืนนิ่งเฉยรอดูความตายที่กำลังมาเยือนทั้งสองอย่างช้าๆและในที่สุดทั้งคู่ก็แน่นิ่ง พิมรพัฒน์ร่ายเวทให้มันหายไปมันโค้งศีรษะเคารพแล้วหมุนวนหายไปในอากาศตอนนี้เธอรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าพยักหน้าให้ท่านลุงเปลี่ยนชุดเป็นเจ้าหน้าที่โรงเรียนซึ่งไม่ต้องสวมหน้ากากกระจกอีกต่อไป จากนั้นก็นำร่างชายทั้งสองไปทิ้งไว้บริเวณเดิมเหมือนครั้งแรก เสียงน่ากลัวและแววตาแดงฉานก็ปรากฏขึ้นเช่นเดิมคราวนี้มันคำรามค่อยลงพวกมันคิดเอาเองว่าพิมรพัฒน์เอาอาหารให้พวกมัน พิมรพัฒน์มองเห็นมันชัดแม้บรรยากาศจะเริ่มมืดค่ำแล้วก็ตามร่างสูงใหญ่ผิวหนังหยาบกร้านคล้ายมนุษย์แต่หลังโก่งโค้งงอในปากมีเขี้ยวยาวงงมือทั้งสองข้างมีเล็บแหลมยื่นยาวออกมาทั้ง5 นิ้วส่วนขาเป็นลักษณะของสัตว์สี่เท้านี่มันตัวอะไรกันนี่เธอเห็นเจ้าตัวประหลาดเพียงแค่คนเดียวแล้วก็เพิ่งจะรู้ว่ามันกำลังสูบกินไอวิญญาณจากซากศพอย่างหิวกระหาย พิมพ์พัฒน์มองไปไกลๆอีกนิดตรงจุดที่เสกทิ้งร่างทหารยามคนแรกไว้บัดนี้ร่างนั้นกลายเป็นสีดำแห้งกรังติดกระดูกไปเสียแล้วเธอพยักหน้าด้วยความเข้าใจท่ามกลางสายตาของเสกที่มองหลานสาวด้วยความประหลาดใจอีกครั้ง เจ้ามองอะไรกันหรือ ข้าว่าเรารีบไปกันดีกว่าก่อนที่จะมีใครมาเห็น เสกเร่งพิมพ์พัฒน์มองไปตามทางเดินที่เขาเองก็เดินเข้ามายังไม่มีร่างของใครปรากฏขึ้นหลานสาวพยักหน้าแล้วเดินออกมาถอนหายใจยาวเสร็จสิ้นเสียทียังพอมีเวลาอยู่ท่านลุงท่านพาข้าไปดูห้องลับใต้ดินนั่นหน่อย